โคราช ดังกว่านี้
เราจะต้อนรับสองหนุ่มคู่จริง เข้าสู่บนเวทีของเรากับ Terminal Twenty One โคราชเสียงดังต้อนรับหยิ่นวอร์
ผู้ชายคนหนึ่งมันหลงไปรักก็เธอนั้นอาจจะดูน่ารักผมยืนไม่หยุดเลย ร้องได้ไหม รู้ไหมครับก็เธอนั้นอาจจะสวยไหมครับแก้มเธอมันอาจจะดูน่าฟังน่ารักที่สุดเลย ถ้าหากแค่อยากจะเกิดว่าเธอน่ารักไว้ต้องไปขอเอาไว้เธอต้องรักไว้เสร็จไม่อยากให้เธอขอให้ความเป็นลอยที่สำเร็จรอบที่แล้วจึงฉลามก็เป็นที่เรือเป็ดน่ารักชิมปุงปาละลุงปุงปุงแค่ได้ชวนไปทานข้าวแล้วก็เวลาสักนิดหนึ่งก็ใจมันรอแต่เธอตั้งนานคิดถึงจุงปุงปุงน่ารักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้มเลยก็เธอน่ารักชิบปุงปะลุงปุงปุงปะลุงปุงปุง ปุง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 เฮ้ ปุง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  ปุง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 ปะลุงปุงปุงปะลุงปุงปุง ปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะลุงปุงปุงปะลุงปุงปุง คิดจะคิดถึงไม่ไหวพอมีเรื่องในหัวใจเธอไม่ต้องอะไรให้ไปเลยแค่น่ารักไม่เดียวได้ไหม ธรรมดาหรือว่ากี่ธรรมดาพอเลยให้เธอมากินมันสุดภาวนาให้เธอว่างมีเวลา เพียงแค่เพียงต้องการเจอเธอน่ารักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้มเลยก็เธอน่ารักชิบปุงปะลุงปุงปุงปะลุงปุงปุง ปุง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  ได้เลยครับผมปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะลุงปุงปุงปะลุงปุงปุง น่ารักชิบ ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบ ได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้มเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้มปะรุปุ้มปุ้มปะรุปุ้มปุ้ม น่ารักชิบปุ้มเลยไม่เจอผมความคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุ้มเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้มเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้มปะรุปุ้มปุ้มปะรุปุ้มปุ้ม ปุ้ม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  ปุ้ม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  ปุ้ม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 ปะรุปุ้มปุ้มปะรุปุ้มปุ้ม
สวัสดีค่ะ โอ้
น่ารักไหมครับ
ไม่หยุดไม่แผ่วไม่แผ่ว สามสิบวินาที ภายในหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะคะ
ใช่ครับอ่ะผมขอไมโครโฟนเพิ่มให้กับ ผู้โชคดีสามท่านทายคำด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะหมายถึงสอเสือ
ไม่รู้สะ
อ่าสะแบบ
ออกอ่านออกคำว่าสะครับพร้อมนะฮะ
สอเสือสระสอเสือรอเรือ
หนึ่งนาทีครึ่งถ้าพร้อมแล้วห้ามพูดเสียงนะฮะ
ครับ ได้ครับ
ช่วยกันนะช่วยกันนะ
จับเวลาครับ
สวัสดี
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกครับ
ว้าว ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ สะดุด ไม่ถูกค่ะ สกัด ใจเย็นใจเย็น
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ข้าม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 
โอ้โห
โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ย สไปเดอร์แมนถูกต้องค่ะ
ต้องครับ ถูกต้องครับ
อะไรอะอะไรอะ สะอาด ไม่ใช่ไม่ใช่ สบู่สบู่อ่า
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เออ สลบ
ถูกต้องครับ
ห้าคำแล้วนะ ห้าคำแล้วนะ
ถูกต้องครับ
อ้าวโอ้ยเยอะอะเยอะอะทีมนี้เยอะอะ
ตอบไปแล้วสไปเดอร์แมน
ไม่ใช่
ถูกต้องครับถูกต้อง
เฮ้ยเขาบอกห้ามมีเสียง
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ห้าสี่สามสอง สตาร์ทรถ
หมดเวลาสตาร์ทรถถูกต้อง
ทั้งหมดเก้าคำเก้าคำเก้าคะแนนปรบมือ
โอ้โห ปรบมือ
ผมมีคำว่าอะไรบ้างสาม
หมวด
สามเหมือนกันเหรอ
หมวดสีเหลืองคำว่านัก
นัก
นัก
นับ
นักเก็ตอะไรเงี้ยนะ
อะไรไม่รู้
นอนนอนหนูไม่หันอากาศกอไก่
หนึ่งนาทีครึ่งคำว่านักนะครับ
นับนะคะเริ่มต้นด้วยคำว่านับ
อ๋อตัวเองขยับนิดนึงโอเค โอเคอ่ะพร้อมนะครับนับนะครับหนึ่งนาทีครึ่งสาม
อันนี้เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
โอ้
อุ้ย นักว่ายน้ อ่ะ หนึ่งคะแนนค่ะ สองคะแนนค่ะ
พูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์
สองคะแนนค่ะ นักก้าวไปแล้วถูกต้องต่อไป นักกีฬา อ่ะถูกต้องค่ะ อุ้ยอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
ข้ามเลยเอาข้ามเลย
ท่าไปเลย
ตุ้ม
อันนี้ค่ะ
ไม่มีเสียงเนี่ยเหรอ
นักยิงปืน นักมวย
อีกอีกไปอีก
นัก นัก นักฟันดาบ นักพายเรือนักค่ะนัก
ไม่ใช่
ฮะ
นักฆ่าถูกต้อง
เย้สี่คะแนน
ต่อไป
สี่คะแนน ฮึบ
ข้ามเลยครับข้ามเลย
ครับ
โอ้โห
โอ้ อุ้ย
นักร้องอะไรนักร้องอะไร
นักนักร้องอะไร นักร้องเพลง นักร้องนักร้องเพลง นักร้องเสียงหลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นักอะไรอ่ะ
นักร้องลูกทุ่งถูกต้อง
ห้าคะแนน อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บเขา
ยังไง
แบลหรือเปล่า
เขาเป็นนักแสดง นักสืบถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
ต่อไป อะไรอ่ะอะไรอ่ะปั๊บปั๊บนัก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 
นักอะไรข้ามไหมข้ามไหม
แปดเจ็ด
มันจะใช้ได้ยังไงครับเนี่ย
สี่
สู้ๆหมดเวลา อ่ะเอาคำนี้อ่ะให้ให้ให้แฟนคลับทายนิดนึง
เดี๋ยววะ
อะไรเนี่ย
น้องยินอ่ะลองดู
ลอง ลองมาสลับกันดิ
อ่ะอ่ะ
อ่ะจัดมา
เฮ้ย อ่ะลองดู
เธอเขามีการสลับที่กันด้วยอ่ะ
นายอยู่นี่นะ
เออเออ อ่ะทาย นักอะไร นัก นักพากย์
เออยากจริงแหละ
แล้ว
และทีม
และทีมนี้
ของน้องยิน
ได้หกคำหกคะแนน
สุดยอดสุดยอดมากเก่งมาก
ขอบคุณ
ดูตัวอย่างนะ
วิธีการจ้องตาห้ามโดนตัวกันนะครับแต่เข้าใกล้กันได้มากที่สุดแต่ห้ามโดนตัวกัน อย่าเพราะอย่ามองต่ำกว่าหนึ่งข้างล่างบอกอย่ามองต่ำพร้อมนะครับสาม
มองต่ำเหรอ สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง ห้ามยิ้ม ห้ามยิ้มห้ามอื้อหือ
ใครกระพริบตาก่อนแพ้นะ
น้อง ห้ามอื้อหือเด็ดขาด
ชิดกันนิดนึง ชิดกันหน่อย
แม้ว่าในใจอ่ะ
ชิด
มันจะอยากใกล้ชิดกันแค่ไหน แม้ว่าในใจ เขาจะคิดอะไรอยู่
อะละละ ละละ พี่แกล้งน้อง
ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ คือดีใจทุกครั้งที่ได้มาเจอทุกคน แล้วก็ไม่ได้เจอแค่ในกรุงเทพเราแบบว่าทัวร์ไปต่างจังหวัดด้วยฮะก็รู้สึกดีใจครับ ครับ
โอ้
ปรบมือให้กับพี่วอด้วยนะครับ
ขออนุญาตค่ะฝั่งทางด้านของน้องหยิ่นบ้างนะคะ
ครับผม ก็ดีใจมากครับยิ่งเป็นโคราชก็จริงก็ไกลอ่ะ มีเพลงประกอบมีเพลงประกอบก็ไกลนะครับรู้ว่าหลายๆคนก็เดินทางมาแล้วก็เดินทางมาก็
นี่ ไอ้วอลตลก
ลำบากนะครับลำบากไหม ใช่ก็ดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกครั้งนะครับยิ่งเป็นงานสุดท้ายของปีนี้ด้วยก็ขอบคุณมากนะครับที่มาหากันเยอะๆขอบคุณมากครับผม
โอเค อ่ะช่วงสุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่นอนว่าทุกคนอยากได้ของขวัญ
ใช่แล้ว
วันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงถ้าหากว่าจะให้ตัวเองเป็นของขวัญสักหนึ่งชิ้นคนละหนึ่งชิ้นมอบให้กับแฟนคลับทุกๆท่านพี่วอจะเป็นอะไรครับ
จ้ะ อ่ะ
ผมจะเป็นอะไรเหรอ ฮะ
ฮะ
เงิน ผมจะเป็นเงินให้ทุกคนครับ ผมอยากให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผมจะเป็นเงินให้ทุกคนครับผม
แล้วน้องหยิ่นล่ะคะ ฮะ
ปั๊บปั๊บกันไปเลยคน
เอาให้ครบเลย
คือพอพี่ๆมีเงินเยอะแล้วเนี่ยได้เงินไปแล้วใช่ไหม คุยคุยกันก่อนไหมครับ เฮ้ยเป็น เป็นทองดีกว่า
ทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างนี้ของหวาน
ใช่ บางทีฝอยทองก็ก็หวานไหม
หิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ครับ
เอาเป็นเงิน
เป็นเงินแล้วก็เป็นทอง
และทองให้กับแฟนคลับทุกคนได้มั่งคั่ง
ครับเป็นเงินเป็นทองนะครับ
อ่า
แบบนี้อ่ะน่ารักมากอ่ะอวยพรปีใหม่ดีกว่าครับพี่วอครับ
อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆชาวโคราชนิดหนึ่งรวมถึงทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ค่ะ
ก็ นั่นแหละครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีเฮงๆสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับมีความสุขมากๆในปีหน้านะครับ
พร้อมใจกันสาธุเลยทีเดียวเชียว
ฝั่งฝั่งน้องหยิ่นบ้างค่ะ
ดูขลังอ่ะดูแบบ
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์ค่ะอันนั้นขลังแล้ว
ครับผมก็เช่นกันผมอยากหลักๆเลยอยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนเลยครับผมเชื่อว่าถ้ามันแข็งแรงเนี่ย เรารวยใช่ไหมเราก็จะได้ใช้เงินไงแต่ถ้าเกิดเรารวยปุ๊บเราป่วยเราก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นอยากให้แข็งแรงแล้วก็รวยๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เรา ทั้งคุณและผมก็เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเปรียบเสมือนควายและนกเอี้ยงนะฮะ ผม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 เป็นควายเอง ส่วนพี่มี่ก็เป็นนกเอี้ยงที่แบบว่าคอยปัดเป่าแมลงอะไรอย่างนี้แบบว่าเราได้กันทั้งคู่นะฮะ
ฝ่าย support support กัน
support กันไปแบบความสัมพันธ์แบบบวกๆมีความสุขกันอย่างนี้นะครับ
บวกบวก
เอ่
ผม
ออ่าพี่วอครับ
ครับ
น้องยินบอกว่าเขายอมเป็นเป็นเป็นควายเองพี่วอ
เป็น
อยากเป็นอะไรครับถ้าถ้าน้องยินถ้าน้องยินเปรียบตัวเองเมื่อสักครู่ว่าเป็นควาย
เป็น เป็นเป็นอ่า
พี่วอจะเป็นอะไรครับ
คนจุง
เป็นอะไรนะคะ
เป็นเป็น
คนจู
คนจุงก็ได้
เอางั้นครบเลยสามคนมีคนจูงมีควายมีนกเอี้ยง
เราจะไปด้วยกันค่ะ
เราจะไปด้วยกันและในช่วงสุดท้ายนี้เราจะให้สองหนุ่มได้มอบความสุขเก็บเกี่ยววินาทีต่อจากนี้เยี่ยมดังอีกครั้งให้กับหยิ่นวอร์
ชิคชิค
ฮัลโหลฮัลโหล
ชิค
มาครับรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วเรา
เรามาร้องเพลงนี้พร้อมกันฮะ
เธอเลยครับ
เธอเดินเข้ามาวนอยู่ในใจฉัน จะไม่ไหวในวันที่เธอได้ส่งยิ้มให้กัน พูดออกไป เลยได้ไหมมันเกินกว่าใจจะทำได้ไหมให้เธอรับฟัง โอ้โห จะคงใจยังไงก็คงไม่ไหวแต่เพื่อใจตัวเองก็คงไม่ได้ ฉันรักใครมันก็ไม่ได้บ่อยก็รอจะรักฉันหน่อย และก่อนที่มีเธอไปอยู่ใกล้ฉันจะก่อนวันที่เราจะอยู่ด้วยกันฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะฉันรู้แล้วว่ารักคืออะไร ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร ไม่เคยคิดว่าเธอเป็นเธอก็ไม่อยู่ในฝันไม่ได้คิดว่าเป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้ตัว
ไหนใครแรปได้บ้างครับ
ครับผม
โอเค
Yeah
มันเราแบบใจเรามันหัวใจ ไม่จำเป็นจะต้องไปบอกใครอยู่ด้วยกันนะ all night ความรักคุณนะ all right คงจะเป็นวันสุขไปในวันตอนนี้เอาใหม่
ใจยังไงก็คงไม่ไหวใจตัวเองก็คงไม่ได้ ฉันรักใครมันก็ไม่ได้บ่อยขอร้องให้ช่วยฟังฉันหน่อย แต่ก่อนที่มีเธอมาอยู่ข้างฉันจะก่อนวันที่เราจะอยู่ด้วยกัน ฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะฉันรู้แล้วว่ารักคืออะไร จูงมือกัน สงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่เป็นเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้ตัวในใจไม่มีคำถาม ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข เหมือนใครต่อใครเขาให้เธอนั้นได้ที่สุด ถ้าเสียงหัวใจของฉันก็ยังให้ฉันได้รู้ตัว เพราะฉันรู้แล้วรักคืออะไร ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่เป็นเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักตอนสุดท้ายพร้อมกันขอฉัน ก่อนสิ้นปีนะครับขอดูมือทุกคนนะครับชูมือให้ทุกคนดูชูมือให้ผมดูหน่อยนะ ครับผม ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอเข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่เป็นเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้ตัว
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
เสียงดังๆอีกครั้งให้กับหยิ่นวอร์ด้วย
กลับบ้านดีๆนะฮะ Happy New Year ฮะ
เดี๋ยวเราไป Happy New Year กันใหม่นะครับ
ฟินกันแบบเต็ม
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
อย่าเงียบอย่าเงียบเสียงดังๆอีกรอบหนึง
ๆอุ้ย
และนี่แหละฮะคือ
เขาเป็นห่วงแฟนคลับมาก
นี่คือบรรยากาศที่